วันนี้มดดำได้กลับมาที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะได้กลับมาที่สุสานทุ่งมนเป็นพระเกจิอาจารย์ที่อยู่ในใจอยู่ในชีวิตมดดำเป็นพระที่แบบว่ามดดำผูกพันตั้งแต่เด็กๆวันนี้ตัวเองเนี่ยทำอะไรประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งก็มาจากหลวงปู่หงเนี่ยนะฮะวันนี้จริงๆแล้วด้านหลังมดดำคือสังขารของหลวงปู่หงเมื่อก่อนสังขารของหลวงปู่หงเนี่ยก็จะอยู่ในโลงนั่นแหละแต่ปรากฏว่าในปี 2550 ท่านได้สั่งไว้ว่าไงรู้ไหมฮะเจตนารมณ์ของหลวงปู่หงเนี่ยท่านถามลูกศิษย์ลูกหาว่าผีตายโหงผีตายทั้งกลมเนี่ยเฮี้ยนไหม ท่านบอกว่าไงรู้ไหมฮะคอยดูเรานะตายไปแล้วอ่ะจะเฮี้ยนกว่านั้นหลายร้อยเท่าพันเท่าถ้ามีทุกข์มีร้อนลูกศิษย์ลูกหาให้นึกถึงหลวงปู่หลวงปู่เนี่ยจะมาช่วยคราวละ200กายทิพย์ฮะวันหน้าเนี่ยให้ตั้งหลวงปู่ก็คือจากหลวงปู่เนี่ยที่นอนอยู่ในโรงเนี่ยให้ตั้งให้ยืนแม้ผีตายโหงผีตายท้องกลมที่ว่าเฮี้ยนว่าแรงเนี่ยหลวงปู่หงเนี่ยจะแรงกว่านั้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยได้ทำตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่หงฮะก็คือเอาสังขารท่านเนี่ยยืนตามคำสั่งของท่านไว้เพราะฉะนั้นวันนี้ใครได้มากราบสรีระสังขารของท่านเนี่ยก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญใครมีทุกข์อยู่ก็ขอให้หมดทุกข์ใครที่แบบว่ามีหนี้มีสินอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินเรียกได้ว่าวันนี้ได้พามากราบหลวงปู่หงแล้วฮะตัวแม่เองสุขใจมากๆเลยตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์ฮะ